จะนำทุกคนมารู้จักกับกับศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับศูนย์เรียนรู้การเลี้ยงด้วงการเหยียบจากนะครับจาก
สวัสดีครับยายใจ
ตอนซากคู่นะครับ
ไหนยายยายใจโชว์ไหมวันนี้
ไม่ได้ใช่เอาแต่ตาจากมาชู
อ๋อ
ต้องชู้เย็บเลย
ต้องโชว์สักนิดน้อง
แต่ว่าทำปลือกับมันแก่เลยเนาะพอพอตัด
อย่าอย่าอย่าใจน่าจะโชว์สักนิดหนึ่ง
ชู้เย็บชู้เย็บ
อ๋อโชว์แยบเหรอ
อันเลย
ไอ้ยาถึงตำพลือนี่ตาจากวันนี้ตำใบนู่นเลย
อียา ครับมาแต่ว่า
นี่มันแกออกไม่ได้เลยเลย
จากใบซาคูพอเย็บเสร็จก็เรียกตับจาก
ตอนเนี้ย อ่า
สาคูมีราคามาติดหน่อยก็ดีนะคะ
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวตามไม่ได้บอกดูดูหน่อยมันไปเลยไอ้ก็เลยต้นจากพูดได้ค่ะ
ซึ่งใบรากู้ไปไหนเนี่ย
นี่อันนี้
เออใบนั่นนะใบจากูให้
อันนี้อันนี้
ใบตากูกะโลเอ
อันนี้ก็เหยียบตับยาก
เปลี่ยนผันนี้ดีน้องที่ว่าไม่ได้อันนั้นคือคือ
นี่ตับยากอยู่ในนี้
คือไม่ได้เตรียมไว้นะนะ
นี่ก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวได้แวะมาเยี่ยมและมาเรียนรู้ในการเลี้ยงด้วงการทำซาคูเม็ดนะครับ และก็ดูวิฟังวิธีการเย็บจากจากใหญ่ซ้ายด้วยนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วงซาคูและก็ซาคูตอนอมีใหญ่ซ้ายมาคอยแนะนำในเรื่องการเย็บจาก แล้วก็พี่น้อยเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้สาธิตในการทำซาคูเม็ด ที่นี่เป็นสถานที่เลี้ยงด้วงสาคูนั่นเองนะครับ วันนี้มีน้องๆนักเรียน มาดูเยี่ยมชมด้วยนะครับ รวมกับคณะการท่องเที่ยวชุมชนในวันนี้นะครับ เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เป็นภูมิปัญญาแล้วก็การ ชายตอนสร้างคู่ ตั้งแต่ใบลำต้น
อ่าเป็นลำต้นค่ะเพราะว่า
มาเป็น ผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อ่า
ได้มากมายนะครับวันนี้ก็
เป็นลำต้นนั้นพอว่าประมาณกับเอาใจถึงเลยอันไม่กันก็เพราะว่า
ถือว่าเป็นความ ทั้งความสนุกความเพลิดเพลิน และก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ
เก้าแม่ ทำเป็นดวงเนี่ยทำเป็นต้นแค่เล็กกันว่าเกี่ยวตุ่มฟ้านี่ไม่มีไม่มีค่าเดี๋ยวนี้มันมีค่าไปแหละอ่า
มันจะออกมาเป็นสาคูอาหารสัตว์ อีกส่วนหนึ่งก็คือสาคูที่ว่าเราบดนั่นไว้ตรงนั้นเป็นอาหารทำขนมอะไรคือตรงโน้นเอามาใส่ทางนี้อีกทีหนึ่งเพื่อ
วันนี้พี่น้อยจะสาธิตการทำเม็ดซาคู
เพื่อจะให้มันได้แป้งเยอะๆก็มันสะอาด
จากตนนะครับให้ดูนะครับว่าออกมาเนี่ยขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรนะครับ
เนี่ยเขาจะลงไปข้างล่างเนี่ย เนี่ยนี่น้ำขุ่นๆแล้ว ประมาณนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ ประมาณนี้
ทำแป้งสาคูนะคะ
มัน
อ่าเด็กๆมาดูค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เอ่อเมื่อเราเอาต้นสาคูมาบด แล้วก็เอาไป ลายน้ำเพื่อเอาส่วนที่เป็นแป้งออกมานะคะ แล้ววางให้แห้ง ได้เป็นก้อนที่พี่น้อยกำลังโชว์อยู
แล้ว วิธีทำเม็ดเราก็เอาอันนี้
่ เอามาดูวิธีทำเม็ดสาคูเขาก็เอาแป้งสาคูที่หมาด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 ๆแล้วก็เอามายีลงในในตะแกรงค่ะ
ขยี้แบบนี้
แรง
ยีลงไปในตะแกรงให้ได้เม็ดตามต้องการ
อันนี้คือ ภูมิปัญญาโบราณ
ขนาดเม็ดตามต้องการ ตอนนี้กำลังทำไข่มุก ไข่มุกจากแป้งสาคูอยู่นะคะ
มองกล้องหน่อยปะมองกล้องหน่อย
ค่ะ
ขยี้เดินมองกล้อง
มองกล้องด้วยอ่า
มองกล้องหน่อยหนึ่งสอง
เยี่ยมหวาน
เนี่ยมองบน
เอ่อแป้งที่ได้จากการกรอง
มองอีกทีนึง
แล้วนำมาทำให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้แห้งสนิทแล้วเอามาทำเป็นเม็ด
อ้าว
เป็นเม็ดสาคูที่เราเรียกว่าไข่มุก ชาไข่มุก นี่ค่ะ ไข่มุกเล็ก ๆ ค่ะ ไม่ใหญ่
เสร็จแล้ว
ไข่มุกเอียดๆ
เสร็จแล้วพอเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ ก็แบบนี้เลย
นั่นเลย
ร่อนค่ะร่อน
เขาก็เอามาร่อนเขาเอามาร่อน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ช่วยร่อนนะคะ
นี่จ้าไข่มุกอย่างนี้ค่ะไข่มุก
พอ พอพอเรา
แป๊บเดียวก็เป็น
อย่างนี้ค่ะ
ร่อนเนี่ยค่ะ
เม็ดแล้ว
พอเราร่อนมันจะจับเป็นก้อนกลมเหมือนกับเขาทำปุ๋ยค่ะ ใช้วิธีการเดียวกับทำปุ๋ยเม็ด อ่ามาเล่ดามาเล่ดารอนแบบเดียวเลยดิเจรัตภูเอ้ยไม่ใช่ เจพัทลุงค่ะเขามีเครื่องรอน
อ่าเสร็จแล้ว
อ้าวได้ไข่มุกออกมาแล้วค่ะ
มันเป็นเม็ดแบบนี้
จ้าออกมานี่มาเนี่ย
ได้ไข่มุกออกมาแล้ว ไข่มุกนี้จะขายกิโลละสองร้อยบาทค่ะ
แล้วก็ตากแดด ตากแดด
ใครสนใจซื้อได้
หลังจากนั้นนะครับคณะก็ออกเดินทางจากศูนย์เรียนรู้ก้องซาคูแมท
บ้านไร่บ้านไร่
การทำการเลี้ยงด้วง
บ้านไร่ โอ้
อ่าแล้วก็
บ่อน้ำบ่อน้ำก่อน
อ่าตอนนี้นะครับทุกคณะก็ได้เดินทางต่อมายังอีกจุดหนึ่งนะครับคืออ่าจุดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
วันนี้คณะเป็นคณะที่มีรวมเป็นร้อยคนนะครับ วันนี้การเดินทางในครั้งนี้นี่ถือว่า อ่าประสบความสำเร็จนะครับในกิจกรรมการท่องเที่ยวชุมชนในวันนี้นะครับ
เจ๊ไม่กินไม่ได้ตั้งกูคุย.